บรรยากาศยามแลงๆเนาะพี่น้องกำลังง่วงเขาคอก นี่แหละครับ สมัยผมเด็กเป็นเด็กหน่อยมันมีหยังเล่นแล้วเหลือโรงเรียนมานี่เนาะ ขนาดว่ามีลมเนี่ยครับนี่เขาเดือนมีนานะ เบิ่งทีละ รุ่นเลนผมละครับนี่ เพิ่นกำลัง เก็บว่าวสู้ค่าสู้นักเรียนอยู่เลยเบิ่งทีละ รุ่นนี้แล้วไปแลน เขาจอดนังกลางแปลงครับนี่เหลือโรงเรียนมา ใช้เก็บแล้ววะ ยังโอ้ อยู่ปอใดกันแน่นี่
ปสาม
ปสามจิรายุนี่อยู่ปไหน
ปสอง
ปสองจิรายุนะครับเนี่ยวันจันทร์นามสกุลวันจันทร์ไหนตัวนี้ชื่อหยัง
ปรเมศ
ปารเมศนามสกุล
มโนปานี
อะไรก็
มโนปานี
มโนปราเนต โอ้ นี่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 ครับวาวเฮ็ดเองบ่นี่
เอาเนี่ย
ผู้ใดเห็นให้
อีบอก
โอ้บางทีละวาววาวจุฬาเดี๋ยวนี้แม่นบ่ หูบ่วาวหยังเอิ้นวาวหยัง
มองหีด่วน
โอ้นะครับนี่ วาววาวจุฬา วาวหยังเอิ้นนี่ดีบ่ ไฟผ้าเอิ้น
นน
ฮะ
นั่น
โอ้ย <laughs> จังให้ไว้จีราอยู่โอ้เสียวเฮ็ดหยังนี่ หางนี่ใส่ใบอันนี้เลยครับใส่อันนี้เศษผ้าเนาะนะครับนี่ โอ้ เดี๋ยวสิปล่อยให้เด้อ มันสิมีหมองแลนมาละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันฆ่าเข้ามันอยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว นั่นนั่นเข้ามันเนี่ย แม่เสียนขนาดเลย
ไปเบิ่งเว้าใหญ่บ่
ใสอยู่ใส ไผไผไผแลนอยู่
ยังบ่มีคนแลนบ่มีลม
หนูสิแลนบ่
เดี๋ยวไปแข่งอยู่ว่ะ
เอาเอาแลนมันนี่แลนมันจะขึ้นว่าเอาแลน โอ้ เอาสำนี่ก็มีความสุขกับโอ้ยแลนจะถูต่างแล้วมันมีลมเนาะ <laughs> ภาษาเด็กหน่อย <laughs> โอ้สำนี่ก็มวนเลยครับเบิ่งที บางหันมันก็มีลมอยู่มือสองมือบ่ได้เล่นโทรศัพท์เนาะก็ดีดีนะครับนี่เบิ่ง <laughs> เพิ่นแลนเออสำนี่ก็มวนเนาะ พวกมาเห็นเพิ่นนะครับมื้อนี้ตัดมาทางนี้ก็เลย โอ้ เห็นวิถีชีวิตของเด็กหน่อยต่างจังหวัดนะ โอ้แข็งแรงดีแท้ เบิ่งแลนวาว <laughs> โอ้ครับนี่ นี่ครับ โอ้ แลนได้ก่อนกี่ไถนี่นะครับนี่ไถต่อสั่ง <laughs> สุดยอดดีดี <laughs> โอ้ย โอ้ ว่าว่ามันสิเมื่อย โอ้ครับ นี่ บรรยากาศยามแลงๆเนาะพูดไปเลยโรงเรียนมาผมมาเล่นด้วยกัน หมู่กันเนาะ ท้ายบ้านครับมองนี่นะนี่เป็นป่าชุมชนเด้ สมัยตะกี้ผู้ใดอยู่คุมนี่เนาะเพิ่นสิได้ไปหาเห็ดหา ของป่าหาใหม่เด้ นี่นี่นี่ ใหม่น้อยๆมาดังฟืนดังไฟนี่ป่าดงตะหน่อเพิ่นว่า นี่ก็น้ำสางเก่าครับสางโบราณนะครับ นี่บรรยากาศถ่ายบ้านในมื้อนี้ถ่ายหมู่บ้าน นะครับ ออกมา ทางนี้ก็เห็นเด็กหน่อยแลนว่าวก็เลย มาเบิ่งนะครับพาท่านผู้ชมมาเบิ่งบรรยากาศบ้านทุ่งตะเฮาเนาะ ครับนี่เห็นบ่ไอ้ น้ำสางนี่ครับ ผมก็เคยถ่ายประมาณสองสามคลิปแล้ว นะครับ ยามแรงๆสิละยามอึดน้ำนั่นสีเดือนหานี่ ผู้ผู้สาวผู้บ่าวมาถาน้ำนะครับเนี่ยอาบน้ำสามก๊อกนี่ นะสมัยเด็กกี่เนาะสมัยนี้โอ้ เมื่อนไปเบิดละครับมีแต่น้ำถังน้ำดื่มเนาะนี่ อย่างไรก็ตักให้งูให้ควายนะครับนี่ ของเก่าๆยังมีอยู่เด้บางหันพี่น้องหมูสิบสองอัธยาศัยดีเด้ห้องขามจุดเบิดบานเลย อ่ะน้ำมาครับ ผ่านขึ้นมานะครับผม ขี่รถผ่านบ่ได้ไปซอยนั้นจักเถื่อห้องไปใส่นอไปใส่นอว่ามาเลาะแถวนี้ล่ะ นะครับบรรยากาศยังแรงครับ เบิ่งดิ กำลังไหลงัวไหลควายเขาคอก ควายก็บ่ค่อยมีมีแต่วัวครับ นะครับพื้นที่ตำบลแขมอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษเอาบรรยากาศ ยามแรงๆนะครับพาทุกท่านมาชม อ่า เรียกว่า ของเล่นเด็กหน่อยนะครับบ้านทุ่งนะครับบ้านนานี่ เฮือนเพิ่นเถียงนาไว้เถอะอันนี้ว่าผมคุ้นทีไว้แล้วสิมาเห็นเฮือนอยู่แล้วนี่ บรรยากาศคอกยังนี่ คอกหมูบ่
ผมขายบ่ได้ละหมู
โอ้ปุ่นมองมองมองมั่งม่อนผักพรเพิ่น รถไถก็มีตัวนี้
ใช้จอนี้
ใส่ล่ะมันจะบ่มีลมสิแล่นจังได โอ้ไผละเฮ็ดให้ตาบ่เฮ็ดให้นี่
โอ้ย เบากล้วยเพิ่นให้แน่ก็เดี๋ยวคือ
โอ้ของบ่าวโก้ยเพิ่นบ่นี่ โอ้ พูนแล่นไปพุ่นครับโอ้บ่มีแห้งแล่นนำเด็กหน่อยเด้อผม พูนเพิ่นโชว์บ่าวใหญ่เพิ่น มือสองมือมันแล่นได้อยู่มื้อนี้บ่มีลมล่ะ
เพราะว่าธรรมดาเขาแลนใหญ่ว่าวใหญ่ขึ้นได้
ลมบ่มีมื้อนี้โอ้บรรยากาศยามแลงครับผม พูดพูดพูดเพิ่นแล่นของเพิ่นโอ้เอา ความสุขของเด็กหน่อยหมานตะเฮาเนาะมื้อนี้ หนูๆกำลังมีความสุขกับการเล่นอยู่เนาะหลังเลิกเรียนนะครับ เด็กหน่อย หลานๆนั่นแหละครับ ในหมู่บ้านเพิ่นก็เลยโอ้เพิ่นม่วนเพิ่นจ้ะ พูดบ่มีลมดีแต่ว่าก็มีความสุข มีสนามกว้างๆแลนเล่นเนาะทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะกับบรรยากาศมื้อนี้นะครับผม เมืองวิวบ้านเฮาเด้อครับฤดูแล้ง เมืองวิวบ้านเฮาฤดูแล้งเด้อ เปิดดีไซน์ หุ่นกับกองเฟือง อ่ะครับ อากาศร้อนครับมื้อนี้ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสองหุ่นละไออุณหภูมิที่รู้สึกเนาะ นั่นครับแสง ตะเวนผ่านกกบกนะครับ กกสมพอนะครับบ้านเฮายามแรงๆนะครับสีสัน แรงมื้อนี้นะครับผมวันพุธนะครับผม บรรยากาศของ พื้นที่ตำบลแขมศรีสะเกษครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ อ่าบ๊ายบายบ๊ายบาย ไปแล้วบ๊ายบาย ยังเล่นเสืออยู่ โอ้ยังมวนอยู่ เออมันเบา
เบาหัว
อ่าลุงไปแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> มันบอกมีลมโอ้ยเนาะภาษาเด็ก